สวัสดีครับ วันนี้มีที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ มาแนะนำนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ติด ถนนนะครับ นะฮะจะเป็นถนนชะอมบึงไม้นะครับ นะฮะข้างในจะเป็นทางไปน้ำตก บึงไม้น้ำตกโกอีดกนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณรอบๆที่ดินนะฮะเป็นด้านหน้าเลยครับ ข้างหน้าทางนี้ก็จะไปออกเส้นบ้านนาแก่งคอยนะครับ จะเป็นถนน เส้นที่จะไปน้ำตกครับ ตัวที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่9ไร่3งานครับ ที่ดินจะอยู่ติดกับสวนยายอีทนะครับนะฮะป้ายสีแดงๆนั้นจะเป็นสวนยายอีทแต่ว่าไม่ได้ติดกับคลองบึงไม้นะครับ ไม่ได้ติดกับลำธารน้ำตกคลองบึงไม้ ครับ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับก็จะเป็น ข้างหน้าก็จะเป็นสวนผลไม้อยู่หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วน ข้างๆเนี่ยข้างๆเขาจะเป็นพวก สวน เงาะนะครับ ทางเข้าก็จะมีต้นเงาะอยู่ประมาณสัก 2-3 ต้น ครับแล้วก็ข้างหน้าที่ดินเนี่ยจะเป็นลำรางครับ ลำรางเนี่ยก็คือ จะเป็นลำรางสาธารณะนะครับนะฮะต่อยาวไปเลยครับลำรางเนี่ยก็จะไปออก วัดป่าสว่างบุญนะครับ ก็จะผ่านที่อีกหนึ่งแปลงไป ครับ นี่ก็จะเป็นข้างในนะครับ ตัวที่ดินที่จะขายเนี่ยเนี่ยข้างๆก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ จะเป็นสวนทุเรียนสวนผลไม้สวนเงาะ ส่วนที่ดินที่จะขายเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวามือเนี่ยนะฮะที่จะเป็นนี่ที่เป็นป่ามันเนี่ยครับ ครับ ทางเจ้าของเขาก็ให้เช่าทำป่ามันนะครับ เนื้อที่9ไร่3งานนะครับ อยู่ติดถนนบึงไม้ชะอมเลยนะครับ นะฮะที่9ไร่3งาน อยู่ติดกับสวนยายอีทเลยครับ แต่ว่าไม่ได้ติดคลองบึงไม้นะครับ ด้านข้างๆก็จะเป็นสวนทุเรียนแต่สวนทุเรียนนี้ จะเป็นของพี่น้องเขานะฮะไม่ได้ขายนะครับ ข้างในก็จะเป็นสวนมะม่วงนะครับ ที่ดินแปลงที่จะขายนี่เขาจะเป็นให้เช่าทำมันอยู่นะครับ จะเป็นป่ามันนะครับ แปลงนี้จะมี3ล็อกด้วยกันนะฮะ ผืนใหญ่มัน30ไร่นะครับ แต่ที่จะขายเนี่ยแค่9ไร่3งานนะครับ โฉนดแบ่งเรียบร้อยครับ อยู่ที่ตำบลชะอมนะครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ เนื้อที่ก็จะประมาณนี้มันจะมองไม่ค่อยออกนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นป่ามันรกไปหมดเลยฮะ ครับ ก็จะประมาณเนี้ยฮะ